พ่อแม่พลาดทำหนึ่งสิ่งนี้เลยทำให้ลูกเป็นเด็กเบื่อง่ายนะคะ ข้อมูลวันนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกน้อยหอยสังนะคะ ต่ำกว่าหนึ่งขวบ หรือถ้าคุณมีลูกมากกว่านั้นนะคะ คุณฟังเลยว่าคุณพลาดอะไร <laughs> แล้วก็พยายามปรับปรุงนะคะ ก่อนอื่นป้องกันก่อน ป้องกันที่คุณอาจจะเลี้ยงลูกให้เหนื่อยจนเกินไปเนี่ย สิ่งแรกที่คุณจะไม่ทำนะคะ คือการ entertain นะคะ การ entertain ลูกอะที่มัน over จนเกินไป ไม่ให้ลูกนะคะเอ่อได้พัฒนาตามธรรมชาติ คือคุณเห็นว่าเด็กเล็กๆไง กลัวเขาเบื่ออย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวกระตุ้นนู่นกระตุ้นนี่ คือจริงๆแล้ว it's okay นะคะ มันโอเคมากเลยที่ลูกน้อยหอยสังค่ะ ลูก baby ของเราจะมีช่วงเวลาที่นอนเฉยๆ มองดูเพดาน มองดูนก มองดูต้นไม้ มองดูโมบาย อะไรเงี้ย คุณจะต้องมีช่วงเวลาที่กระตุ้น ช่วยเขากระตุ้นพัฒนาการต่างๆนานา แต่บางคนค่ะ พอเรียนรู้แล้ว พอเรียนรู้ว่าโอเค ฉันจะต้องกระตุ้นพัฒนาการลูก แล้วแบบเกินไง <laughs> อะไรที่มันเกินไปก็ไม่ดีนะ ทีนี้เด็กก็ติดการ entertain ไง เหมือนเวลาคุณเปิดทีวีให้ดูตลอดเวลา ทีวีมันก็ entertain ลูกถูกไหม คือเขาถูกกระตุ้นมาตลอดเวลาแล้วอะพอทีเนี้ยปิดทีวีปุ๊บอะเขาจะอยู่นิ่งไม่ได้แล้ว เขาต้องพยายามกระตุ้นตัวเองให้มันเหมือนที่เขาถูกกระตุ้นแล้วนะคะ อันนี้ครูแพทไปศึกษาจากคุณหมอมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่อยากให้ลูกเป็นเด็กเบื่อง่าย หรือว่าจะต้องให้คนอื่นมา entertain เขาอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณจะต้องเริ่มจากการแบบปล่อยให้เป็นธรรมชาติอะค่ะ มีช่วงที่พาลูกออกไปชมนกชมไม้ ให้ลูกแบบมองต้นไม้ไหวปลิวนะคะ อาจจะมีของเล่นที่แบบมันไม่ได้เป็นของเล่นที่มีถ่านอะเออ เป็นของเล่นที่ทำมาจากไม้ เป็นของเล่นที่ทำมาจากธรรมชาติที่เขาเอาเข้าปากได้ ได้จับได้สัมผัส มีมีแน่นอนค่ะ ของเล่นกระตุ้นพัฒนาการ แต่ว่าไม่ได้ entertain เขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่อย่างนั้น หนึ่ง คุณจะเหนื่อย เหนื่อยมากด้วย แล้วสอง มันอาจจะเป็นการนำพาให้ลูกอะเป็นเด็กเบื่อง่ายนะคะ เบื่อง่าย แล้วจะต้องมีการ entertain เขาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นลองค่อยๆทำแบบธรรมชาติเป็นไปอย่างธรรมชาติสำหรับคนที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเอ่อตอนนี้ลูกถูกกระตุ้นนะคะ ด้วยสิ่งเร้าต่างๆนะคะ ก็ค่อยๆลดสิ่งเร้า แล้วก็ทำอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นที่เขาต้องออกแรงของเขามากขึ้น แล้วเดี๋ยวสมาธิของเขาก็จะเริ่มดีขึ้นด้วยนะคะ ใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ครูแพทภัทรวดีเชี่ยวชาญการเลี้ยงเด็กหรือว่า Dek Noi Montessori นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ